เพื่อนๆคะถ้าเราถ้าเรามีขวด สวยๆนะคะเราอย่าทิ้งนะคะ เรามานำมาตกแต่งดอกไม้ได้นะคะ วันนี้มาดมี ขวดนะคะ ขวด สวยๆนะคะทรงสวยๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้ห้อง มีบรรยากาศ สวยนะคะก็เลย ได้นำขวดนี้เพื่อจะมาจัดดอกไม้นะคะ มาดเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสามารถในการจัดดอกไม้เท่าไหร่นะคะบอกก่อนนะคะ อาจจะจัดได้งูงูปลาปลานะคะเนาะ แต่ด้วยความอยากจะให้ห้องได้บรรยากาศที่มี ความชุ่มชื้นหน่อยนะคะมีความเขียวขจีของ ดอกไม้ใบไม้นะคะก็เลยจะลองจัดดูนะคะเนาะ มาดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้างมันจะสวยไหม <laughs> มาทดลองดูนะคะเนาะ เอาลงไปก่อนเลยลงได้ไหม รู้สึกว่านี่เขาจะก้านยาวไปหรือเปล่า ลงได้ไหมเนาะเนี่ย <laughs> อันนี้ อ๋อได้อันนี้ลงได้นะคะ ได้ไปหนึ่งแล้วนะคะจะใส่ ไปทั้งแหลมๆเลยก็ไม่ได้เพราะว่า ยาวก้านยาวเกินไปนะคะเนาะ <laughs> ดอกกุหลาบที่ ที่มีอยู่ก่อนแล้วนะคะ อุ๊ยอย่าล้มนะ <laughs> เรามาจัดดูมาจัดดู <laughs> เรามาจัดดูน้องว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่า ลองดูซิลองดูซิ มีใบอะไรก็ใส่ลงไปนี่พลูด่าง เก็บมาจากในสวนนี่เอง ลองจัดดูนะคะเนาะ ลองจัดดูจะแน่นเกินไปหรือเปล่า จะออกมาสวยไหม เด็ดใบที่ไม่ค่อยสวยทิ้ง เอาสวยๆไว้ <laughs> ลองดูนะคะเนาะ อุ้ยใบนี้แหว่งด้วยอ่ะ ลองดูลองดูว่าจะออกมาสวยไหม <laughs> มือใหม่หัดจัดดอกไม้นะคะ หันมาทางนี้หน่อยคุณกุหลาบจ๋า แล้วก็มี ใบอะไรคะเนี่ยสวยๆเนี่ย <laughs> ได้ใบอะไรมาก็ใส่ใส่ลงไปก็แล้วกันใบโพ ใบโพเอามาจากไหน <laughs> เขามีต้นเล็กๆขึ้นตรงข้างถนนนะคะ คุณป้าข้างบ้านว่าจะเด็ดทิ้งก็เลยขอเข้ามานะคะ คุณกุหลาบทิ้งโด่งเพื่อนเกินไป คุณกุหลาบทิ้งโด่งเพื่อนมากเกินไป พอได้ไหม พอได้ไหม แต่ที่มาดชอบก็คือ มาดชอบ ฉีดน้ำหอมค่ะ ฉีดน้ำหอมลงไปที่ดอกไม้นะคะเนาะ จะทำให้ห้องเรา มีความหอมนะคะ ไม่โชว์น้ำขวด ไม่โชว์ขวดน้ำหอมนะคะเนาะ นี่เพียงเท่านี้ ห้องเราก็หอมฟุ้งแล้ว นี่ชอบที่มีใบโพ <laughs> ใบโพสวยมากเลย เพื่อนๆคะ ถ้าใคร ถ้าใครมีขวดแก้วสวยๆนะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะ นำมาเป็นประโยชน์ใช้สอยได้นะคะเนาะ โดยเฉพาะ เอามาจัดดอกไม้นะคะ จัดดอกไม้ จัด จัดไม้ประดับนะคะเนาะ งานนี้ที่มาทำไปนะคะ ชอบในผลงานของตัวเองนะคะ <laughs> ขวดเพียง ขวดเพียงใบเล็กๆนะคะเนาะ ก็สามารถทำให้เรา จัดเป็นช่อดอกไม้ขึ้นมาได้ จัดเป็นทำให้เราจัดดอกไม้ได้ แล้วก็มองแล้วของสวยๆงามๆ และทำให้เรามีความสุขค่ะ <laughs>